ที่จะเสริมเข้ามาเนี่ยเป็นแนวรับแอฟริกันนะครับอดีตทีมชาติแคเมรูนนะครับรูปร่างสูงใหญ่เลยครับคุณผู้ชมฮะแบงคอกเองก็ไปให้ความสนใจในตัวของโจนาธานโบลิงกินะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยไม่ต่อสัญญานะครับ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นช่วงของเกมทีมชาตินะครับในคลิปนี้ก็ปรับโหมดเข้าสู่ตลาดการซื้อขายไทยลีกนะครับผมก็มีมาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เมืองทองก่อนครับคุณผู้ชมครับเปิดตัวแบ็กซ้ายสองคนรวดเลยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นโจ้แจ๋วสุวิทย์ไปพรมราชนะครับกับทางเจ้าไฟนะครับณัฐวัฒน์โทบ้านส่งนะครับซึ่งก็จะมาแทนที่กฤษพงศ์บุญสารกับโรมันเปรเมนนะครับที่ไม่ได้ต่อสัญญากับทีมนั่นเองนะครับก็เสริมมาสามคนแล้วนะฮะสำหรับเมืองทองนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับซึ่งก็จะเหลือก็คือตำแหน่งปราการหลังตัวกลางนั่นเองนะครับเพราะว่าโฮชากับทางเจสเปอร์นีโฮมเนี่ยไม่อยู่กับทีมแล้วนะครับจะต้องไปหามาเสริมแนวรับนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นต่างชาติซึ่งน่าจะ import เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับแว่วๆว่าที่จะเสริมเข้ามาเนี่ยเป็นแนวรับแอฟริกันนะครับอดีตทีมชาติแคเมรูนนะครับรูปร่างสูงใหญ่เลยนะคุณผู้ชมฮะประสบการณ์นี้ต้องบอกเลยว่าโชคโชนอย่างมากเลยนะครับตามที่ผมได้ยินมานะครับก็เพื่อมาประกบคู่กับแข้งที่ยังอยู่กับทีมทั้งชาติชายแสงดาวแล้วก็รวมไปถึงทรงวุฒิไข้ควรนะครับซึ่งตำแหน่งนี้รวมไปถึงดีลทุกอย่างเนี่ยฝ่ายบริหารค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับเช็คฟอร์มกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับรวมไปถึงแนวรับแคเมรูนรายนี้ด้วยก็เช็คฟอร์มกันอยู่นะครับแต่ก็มีข้อมูลบอกว่าก็เริ่มพูดคุยกันบ้างแล้วนะครับแต่รายละเอียดอะไรเป็นยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วก็ไม่สามารถมาบอกได้นะครับเพราะว่าไม่รู้จริงๆเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าได้ข้อมูลมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับรู้เพียงแค่ว่าเป็นนักเตะแอฟริกันเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งก็เท่ากับว่าแนวรับของเมืองทองในฤดูกาลใหม่เนี่ยของมาริโอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนโฉมหมดเลยครับคุณผู้ชมครับไม่มีใครเหลืออยู่สักคนเลยนะครับในแผงหลังที่เป็นชุดที่จบอันดับที่สี่เมื่อซีซั่นก่อนนะครับก็เป็นการแบบเสริมทัพแบบยกแผงเลยก็ว่าได้สำหรับงานนี้คุณผู้ชมฮะก็รอติดตามว่าจะมีใครเข้ามาเสริมนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะทยอยทยอยเข้ามานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอ้โหมีแต่ปล่อยมีแต่ปล่อยออกไปสำหรับเมืองทองนั่นเองนะครับก็คราวนี้น่าจะมีการทยอยการเสริมทัพเข้ามาแล้วสำหรับกิเลนผยองนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะไปต่อที่ประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในเรื่องของตลาดการซื้อขายไทยลีกนะครับไปดูแบงคอกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็ไปดูข่าวคืบหน้าของสองแข้งต่างชาตินะครับผมมีข้อมูลมาอัปเดตกันหน่อยนะครับเอารายแรกก่อนก็คือเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับที่แม้ว่าจะเหลือสัญญากับทีมอยู่อีกหกเดือนนะครับหมดสัญญาก็ปลายปีเลยนะครับแต่แหล่งข่าวของผมบอกว่าแบงคอกจะไม่ใช้งานแล้วนะครับสำหรับเฮอร์เบอร์ตี้นะครับถึงขั้นว่าประกาศพร้อมรับทุกข้อเสนอนะครับทีมไหนสนใจในตัวเฮอร์เบอร์ตี้เนี่ยดึงตัวไปร่วมทีมได้เลยนะครับแต่ก็ต้องกล้าๆที่จะจ่ายค่าเหนื่อยเจ็ดหลักให้กับเจ้าตัวด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหรับค่าเหนื่อยค่อนข้างจะแพงมากเลยนะครับซึ่งทางบียูบอกว่าก็มาติดต่อได้เลยนะครับถ้าทีมไหนสนใจนะครับแน่นอนว่าเฮอร์เบอร์ตี้นี่ต้องบอกเลยว่าการันตียิงระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับไปอยู่ที่ไหนก็ต้องบอกเลยว่ายิงกระหน่ำเป็นเดอะแบกได้สบายๆสำหรับเฮอร์เบอร์ตี้นะครับใครสนใจ ไปติดต่อ บี ยู ได้นะครับสำหรับเฮอร์เบอร์ตี้ที่ต้องบอกว่าในช่วงท้ายนะครับซีซั่นนะรวมไปถึงนัดชงนัดชิงนี่ก็ไม่ได้ใช้งานเฮอร์เบอร์ตี้เลยเท่ากับว่าก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของ บี ยู ไปแล้วนั่นเองนะครับขณะที่วันเดอร์ลุยส์นะครับต่างชาติตัวทีเด็ดอีกหนึ่งคนที่ก็ไปเจ็บหนักจากเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพนะครับซึ่งตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่นะครับปรากฏว่าอาจจะไม่ได้อยู่กับทีมด้วยนะครับในฤดูกาลหน้านะครับตอนนี้เนี่ยทางสโมสรกำลังพิจารณาสัญญากันอยู่นะครับมีแววว่าจะถูกปล่อยออกจากทีมด้วยนะครับซึ่งในสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง บี ยู เองก็ต่อสัญญาสองต่างชาติไปนั่นก็คือมาบูธกับทางโมต้านะครับแต่ว่าในเคสของวันเดอร์ลุยส์เนี่ยยังเงียบไปเลยนะครับแนวโน้มว่าอาจจะต้องหาคนใหม่มาเสียบแทนนะครับซึ่งก็เป็นข่าวเกี่ยวเนื่องกันนะครับแหล่งข่าวบอกผมว่าแบงคอกเองก็ไปให้ความสนใจในตัวของโจนาธานโบลิงกินะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยไม่ต่อสัญญานะครับทำให้ตอนนี้เป็นฟรีเอเย่นอยู่นะครับซึ่งเจ้าตัวกำลังหาสโมสรใหม่อยู่นะครับแต่ บี ยู เนี่ยก็ปรับนโยบายไปแล้วนะครับไม่ได้ทุ่มซื้อตัวมั่วซั่วแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับก็จะพิจารณาเยอะหน่อยนะครับด้วยเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองแบบนี้นะครับหลายๆทีมก็ใช้นโยบายแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งทำให้การพิจารณาในการดึงตัวโบลิงกิเข้ามาเสริมทัพก็อยู่ในนโยบายเช่นเดียวกันก็คือต้องพิจารณาเยอะเลยนะครับก็เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของโบลิงกิอย่างที่เรารู้กันเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับบุรีรัมย์ถึงปล่อยทิ้งออกมานะครับกลัวว่าจะมาแล้วก็คุมไม่อยู่นะครับ บี ยู ก็เลยกำลังดูเรื่องนี้แบบจริงๆจังเลยนะครับซึ่งข้อมูลที่ได้มาผมก็ได้มาประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของโบลิงกิกับ บี ยู นะครับแฟนๆแข้งเทพก็รอติดตามความคืบหน้ากันต่อสำหรับตลาดการซื้อขายของทัพ แบงคอก ยูไนเต็ด นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ